สวัสดีค่ะ ท่านผู้ติดตามเพจ VOA Thai ทุกท่านวันนี้นะคะ ดิฉันวัสมุนอุจรินและคุณทรงพจน์สุภาผลและคุณนิติการกำลังวัน ก็กลับมาพบกับทุกท่านค่ะ วันนี้ก็ขึ้นเดือนใหม่แล้วค่ะต้อนรับวันแรงงานกันวันที่ 1 พฤษภาคม แต่เราทั้ง 3 คนก็ยังทำงานกันเพื่อนำข่าวมานำเสนอถึงทุกท่านให้กับทุกท่านนะคะ ถึงเราจะทำงานกันในโหมดของ work from home ก็ตาม คุณทรงพจน์คะตอนนี้นี่อัปเดตเรื่องของสถานการณ์โควิดล่าสุดนี่เป็นยังไงบ้างคะเรื่องแนวโน้มของวัคซีนเนี่ยค่ะที่น่าจะมาเป็นฮีโร่ช่วยชีวิตของคนทั้งโลกตอนนี้เลยเนี่ยค่ะ ตอนนี้มีอัปเดตเป็นยังไงบ้างล่ะคะ
ครับเราก็พูดถึงเรื่องของข่าวไม่ดีข่าวร้ายมานานแล้วนะครับตัวเลขผู้เสียชีวิตนู่นนี่นั่นวันนี้เริ่มต้นด้วยข่าวดีบ้าง วัคซีนอย่างที่คุณวัสมนบอกนะครับ นับจากวันนี้นะฮะวันที่1พฤษภาคมตามเวลาที่ประเทศไทยเนี่ยนับไปอีกประมาณ7เดือนด้วยกันนะฮะ 7-8 เดือนก็คาดว่า อาจจะมีวัคซีนออกมาให้ใช้กันนะครับ ใน ต้นเดือนมกราคมปีหน้านั่นคือตามคำพูดของดร.แอนโทนี ฟาวชีผู้อำนวยการสถาบันโรคภูมิแพ้และโรคติดต่อของสหรัฐที่ตอนนี้คนอเมริกันเนี่ยถือว่าเป็นผู้นำในการต่อสู้กับโควิด -19 นะครับ โครงการภายใต้โครงการของรัฐบาลอเมริกันที่มีชื่อว่า Operation Warp Speed Warp นี่หมายถึงว่าคล้ายๆกับศัพท์ที่วัยรุ่นชอบใช้นะ Warp จากอีกที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งคือแบบเป็นการ ร่นระยะเวลาในการทำอะไรสักอย่างเนี่ยคือ warp ไปเลยดังนั้นเนี่ยโครงการนี้ก็หมายความว่าเป็นการร่นระยะเวลาในการผลิตวัคซีนจากเดิมที่การผลิตวัคซีนเนี่ยจะต้องใช้ระยะเวลามากกว่า1ปีอาจจะปีครึ่งหรือ2ปีตอนนี้การร่นระยะเวลาลงมาเนี่ยทำให้สามารถ ผลิตได้ภายใน1ปีนะฮะก็คือตามเงื่อนเวลาที่ทางดร.ฟาวชีบอกไว้เนี่ยก็คือมกราคมดังนั้นเนี่ยหมายความว่าใช้เวลาไม่ถึง1ปีจากการที่เริ่มทดลองวัคซีนชนิดนี้ใหม่ๆนะครับ
ค่ะ
ที่ ทำเนียบขาวก็ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ท่าทางว่าจะยินดีกับข่าวนี้แล้วก็บอกว่าตนเองจะเป็นคนที่ออกมาดูแลปฏิบัติการนี้ด้วยตัวเองปฏิบัติการ Warp Speed นะฮะก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับทั่วโลกที่ตอนนี้กำลังเฝ้ารอว่าจะมีวัคซีน ยาสำหรับที่จะใช้กับโควิด -19 ออกมานะครับซึ่ง แน่นอนทั่วโลกก็มีการทดลองกันอยู่มากมายหลายชนิดนะครับมีประมาณมากกว่า100ชนิดที่กำลังทดลองวัคซีนกันแต่ว่าที่มีความหวังจริงๆเนี่ยมีอยู่8ชนิดด้วยกัน5ชนิดเนี่ยทดลองอยู่ในจีน1ชนิดที่อังกฤษนะครับ1ชนิดในอเมริกาและอีก1ชนิดเป็นการวิจัยร่วมกันระหว่างอเมริกากับยุโรปดังนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับคนที่ เฝ้าติดตามข่าวเกี่ยวกับโควิด -19 อยู่ครับ
ค่ะก็น่าจะประมาณช่วงต้นปีหน้าเนาะเราถึง
ครับ
มีความหวังว่าน่าจะได้เห็นวัคซีนกันแต่ว่ากว่าจะถึงตอนนั้นเนี่ยค่ะคุณนิติการคะพูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจตอนนี้ก่อนค่ะตอนนี้ตัวเลขของคนว่างงานในสหรัฐนี่เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสนะคะ
เป็น ค่ะเป็นข่าวร้ายที่ไม่ค่อยอยากจะนำเสนอเท่าไหร่แต่ก็เป็นความจริงที่ต้องรับรู้กันนะคะเพราะว่าระหว่างที่เรากำลังแข่งกับเวลาในการพัฒนาวัคซีนสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คือผลกระทบทางเศรษฐกิจนั้นรุนแรงและรวดเร็วมากเกือบจะเท่ากับช่วง Great Depression เมื่อปีคริสตทศวรรษ 1930 นะคะตัวเลขล่าสุดเนี่ยการว่างงานในสหรัฐนั้นทะลุ 30 ล้านคนไปแล้วนะคะที่ไปยื่นขอสวัสดิการว่างงานภายใน 6 สัปดาห์ที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเราเห็นแล้วล่ะว่าผลกระทบนั้นรุนแรงมากทีเดียวนะคะข้อมูลจากกระทรวงแรงงานออกมาเมื่อวันพฤหัสบดีค่ะบอกว่าตัวเลขว่างงานตอนนี้อยู่ที่ 30 ล้าน 3 แสนคนใน 6 สัปดาห์นะคะแม้ว่าบางรัฐจะเริ่มเปิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจให้ดำเนินไปตามปกติแบบค่อยเป็นค่อยไปและคิดว่าภายในวันศุกร์นี้ก็จะมีอีกหลายรัฐนะคะที่ทยอยเปิดเศรษฐกิจนะคะแต่ทางกระทรวงแรงงานบอกว่าผลกระทบเนี่ยจะยังอยู่เพราะเขาประเมินว่าจะมีผู้ยื่นขอสวัสดิการว่างงานต่อเนื่องไปอีกประมาณ 2-3 สัปดาห์ข้างหน้านะคะเนื่องจากตอนนี้น่าจะเป็นผลกระทบของ โควิด -19 ต่อธุรกิจและภาคการจ้างงานโดยตรงเลยนะคะและตัวเลขนี้ก็อย่างที่บอกไปคือเกือบจะถือว่าเป็นเหตุการณ์เลวร้ายที่สุดนับตั้งแต่ Great Depression นะคะขณะที่ตัวเลขว่างงานรอบนี้ก็ไปลบปริมาณการจ้างงานใหม่ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงปี 2008 ซึ่งช่วงนั้นก็มีวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ผู้คนตกงานอยู่ประมาณ 8 ล้านกว่าคนนะคะในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจในตอนนั้น แล้วก็เป็นตัวเลขที่ไม่สู้ดีนักนะคะถ้าเทียบกับตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกาที่หดตัวไปประมาณ 4.8% ในไตรมาสแรกของปีแล้วเขาบอกว่าน่าจะหนักหนาสาหัสมากเมื่อเข้าสู่ไตรมาสที่2แต่ว่าบรรดาผู้เชี่ยวชาญต่างๆทั้ง Credit Suisse เนี่ยก็บอกว่า เศรษฐกิจไตรมาสที่2ของปีนี้ของอเมริกาเนี่ยจะหดตัวมากถึง 33% นะคะส่วนทาง Goldman Sachs บอกว่าจะหดตัวประมาณ 34% ส่วนอัตราการว่างงานเนี่ยน่าจะไปถึง 15% ตอนนี้ก็30 ล้านบวกลบคูณหารก็ 10% แล้วนะคะอีกนิดเดียวก็ใกล้จะถึงแล้วค่ะ
ค่ะก็เป็นแนวโน้มที่ฟังแล้วก็ไม่สู้ดีเท่าไหร่นะคะพูดเรื่องของไวรัสโควิดเนี่ยค่ะคุณทรงพจน์ก็มีข่าวลือต่างๆมากมายเลยเกี่ยวกับเรื่องของไวรัสแล้วก็หนึ่งในข่าวลือนี้ก็คือว่าไวรัสนี่มันมีต้นกำเนิดมายังไงเป็นไวรัสที่มีใครปล่อยมาหรือเปล่าค่ะตอนนี้นี่ล่าสุดนี้มีข้อมูลยืนยันบ้างไหมคะถึงที่มาของตัวไวรัสตรงนี้นะคะ
ครับก็มีข้อมูลล่าสุดมานะครับเกี่ยวกับเรื่องของข่าวลือเราคงเคยได้ยินข่าวลือมากมายทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับในช่วงโดยเฉพาะในช่วงแรกๆของการระบาดเนี่ยก็มีการกล่าวหากันระหว่างสหรัฐกับจีนจีนก็บอกว่าเป็น ไวรัสที่ทางสหรัฐปล่อยมาทางสหรัฐก็กล่าวหากลับบอกว่ามาจากห้องแลบในประเทศจีน นะฮะล่าสุดทางหน่วยข่าวกรองของสหรัฐโดยผู้อำนวยการ สำนักงานข่าวกรองแห่งชาตินะครับก็ออกมายืนยันนะครับมีแถลงการฉบับพิเศษออกมายืนยันว่า ตามข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เนี่ย ไม่ได้พบนะครับว่าโควิด -19 เนี่ย เป็นไวรัสที่ถูกสร้างขึ้นโดยมนุษย์นะฮะแล้วก็ไม่ได้มาจากการตัดต่อพันธุกรรมใดๆแต่ก็ยังบอกอยู่นะครับบอกว่าจะมีการค้นหาหรือว่าสืบเสาะข้อมูลต่อไปว่า เป็นอุบัติเหตุจากห้องแลบหรือเปล่าที่ทำให้ไวรัสชนิดนี้หลุดออกมานะฮะซึ่งฟังแล้วก็ค่อนข้างที่จะขัดกันเพราะว่าในขณะที่บอกว่า เป็นไวรัสที่ไม่ได้สร้างขึ้นโดยมนุษย์ไม่ได้เกิดจากการตัดต่อพันธุกรรมแต่อีกด้านหนึ่งก็บอกว่าก็ยังต้องติดตามต่อไปว่าเกิดจากอุบัติเหตุจากห้องแลบที่ไหนหรือว่า เป็นในลักษณะนั้นบ้างหรือเปล่านะฮะก็ยังต้องติดตามข่าวนี้กันต่อไปนะครับก็ ข่าวนี้ออกมาหลังจากที่เมื่อวานนี้มีรายงานว่าทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และทำเนียบขาวก็ได้สั่งให้ หน่วยข่าวกรองต่างๆในสหรัฐไม่ว่าจะเป็น CIA ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานด้านข่าวกรอง ให้ไปช่วยสืบเสาะนะครับว่าจีนและ องค์การอนามัยโลกเนี่ยมีส่วนรู้เห็นในการที่ทำให้การระบาดของไวรัส โคโรนาไวรัสโควิด -19 เนี่ย ระบาดใหญ่ไปทั่วโลกหรือเปล่าโดยเฉพาะการที่จีน ปกปิด เรื่องของข้อมูลหลายๆอย่างในช่วงเริ่มต้นของการระบาดนั่นก็เป็นข้อกล่าวหาของทางสหรัฐแล้วก็มีการสั่งงานไปให้หน่วยข่าวกรองต่างๆในสหรัฐเนี่ยตรวจสอบข้อมูลนี้แล้วนะครับ
ค่ะ เรื่องของไวรัสที่ระบาดเนี่ยค่ะ ก็คือระบาดเรียกว่าระบาดไม่เลือกคนเลยจริงๆขณะอย่างแบบเจ้าชายของอังกฤษเองก็คือติดเชื้อไวรัสโควิด -19 นี่เหมือนกัน
ครับ
คุณนิติการค่ะล่าสุดนี้ค่ะทางฝั่งรัสเซียค่ะทราบมาว่ามีบุคคลสำคัญนี่ก็ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
เมื่อตะกี้คุณวัสมนบอกว่าไปทางอังกฤษก็นายกอังกฤษโดนไปแล้วตอนนี้เป็นนายกรัสเซียบ้างนะคะเพราะล่าสุดทางนายกรัฐมนตรีของรัสเซียค่ะมิคาอิล มิชูสตินออกมายอมรับเลยนะคะว่าตนติดโควิด -19 และจะต้องประกาศยุติบทบาทหน้าที่เป็นการชั่วคราวนะคะจนกว่าจะหายเป็นปกติโดยทางนายมิชูสตินวัย 54 ปีก็ออกแถลงการทางสถานีโทรทัศน์เมื่อวันพฤหัสบดีเลยนะคะว่าติดโควิดจริงๆแล้วก็พยายามที่จะแจ้งต่อประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียซึ่งก็ติดต่อกันแล้วนะคะโดยระหว่างนี้ก็ขอยุติการทำหน้าที่ในฐานะนายกรัฐมนตรีเป็นการชั่วคราวแล้วก็ให้รองนายกอันเดรเบลูชอฟเนี่ยขึ้นรักษาการนายกในช่วงนี้โดยก่อนหน้านี้ค่ะก็ทางประธานาธิบดีปูตินก็สนับสนุนให้นายมิชูสตินเนี่ยขึ้นเป็นนายกเมื่อเดือนมกราคมก็คือมารับตำแหน่งกันหมาดๆเลยแหละแล้วก็ เป็นคนที่ต้องมารับบทบาทสำคัญด้วย เพราะว่าต้องรับมือกับการระบาดของโควิด-19 เลยทันทีที่รับตำแหน่งนะคะ แต่ว่าทางประธานาธิบดีปูตินก็สนับสนุนแนวคิดนี้ก็คือเขาต้องการจะ isolate ก็คือกักตัวเองออกจากสังคมเพื่อที่จะไม่กระทบกับการทำงานของรัฐบาลรัสเซียนะคะ แล้วก็ต่อสายตรงคุยกับนายกมิชูสตินเลยบอกว่าให้หายดีในเร็ววันนะคะ และว่าการติดโควิด-19 ของนายกรัสเซียเนี่ยเป็นเครื่องยืนยันเลยนะคะว่าไม่มีใครที่จะไม่มีความเสี่ยงในการติดโควิด-19 ทั้งสิ้นนะคะ โดยสถานการณ์ในรัสเซียน่ากังวลนะคะ ก็เป็นอันดับ 8 ของโลกแล้วในยอดการติดเชื้อ เพราะว่าตอนนี้ผู้ติดเชื้อทะลุ 100,000 คน แต่ในแง่ผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่ที่กว่า 1,000 คนค่ะ
อืมค่ะ ไวรัสโควิด-19 เนี่ยค่ะการระบาดของมันนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นวงกว้างมากเลยเนาะแต่ว่าเหมือนกับว่าก็คือมีหลายประเทศก็คือพยายามที่จะหามาตรการอยู่มีทั้งวัคซีนทั้งพยายามที่จะผลิตวัคซีนมาเพื่อที่พยายามสกัดเชื้อไวรัสล่าสุดนี้ค่ะคุณทรงพจน์ทางฮ่องกงเองก็ทราบมาว่ามีนวัตกรรมที่ผลิตขึ้นมาเพื่อที่พยายามจะสกัดเชื้อไวรัสด้วย
<laughs> ใช่ ผมว่าคุณวัสมนกับคุณนิธิการเนี่ยต้องชอบข่าวนี้
ค่ะ
เพราะว่าน่าจะเป็น ส่วนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะสะสมพวกยาฆ่าเชื้อโรคต่างๆ ใช่ไหมครับในช่วงนี้ก็ ฮ่องกงนะฮะเพิ่งจดสิทธิบัตรไปนะครับเป็น ยาสเปรย์ฆ่าเชื้อไวรัสและก็แบคทีเรียที่บอกว่าสามารถที่จะฆ่าเชื้อโรคบนพื้นผิวต่างๆเนี่ยได้นานถึง90วันคือฉีดปื้ดนึงเนี่ยบนโต๊ะเนี่ยคืออีก90วันเนี่ยสะอาดยาวไปถึง90วันนั้นเป็นคำโฆษณาของทางผู้ผลิตนะฮะโดยสเปรย์เนี่ยมีชื่อว่า MAP1 นะครับหรือว่า MAP1 พัฒนาโดยมหาวิทยาลัยฮ่องกง University of Science and Technology นะครับโดยมีการจดสิทธิบัตรไปแล้วอย่างที่บอกนะครับ เขาบอกว่าเขาใช้นวัตกรรมที่เรียกว่าเป็น นาโนแคปซูลนะฮะผสมเข้าไปในน้ำยาฆ่าเชื้อทำให้แตกต่างจากยาฆ่าเชื้อทั่วไปที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์แล้วก็น้ำยาซักฟอกนะครับก็ จะบอกว่าเป็นมีอันตรายน้อยกว่านั่นเองนะครับแล้วก็บอกว่าตัวสเปรย์ยังมีสารเคลือบผิวชนิดพิเศษที่อ่อนไหวต่อความร้อนแล้วก็จะปล่อยสารฆ่าเชื้อไม่มีความร้อนจากการสัมผัสของมนุษย์นั่นก็เลยทำให้อยู่ได้ยาวนานถึง90วันนี่ผมเหมือนขายของให้เขาเลยนะเนี่ย
<laughs>
ใครที่ฟังแล้วก็รู้สึกว่า ยาฆ่าเชื้อนี่ประสิทธิภาพดีจริงๆอยากจะทราบว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ซึ่งทางบริษัทนะฮะทางนักวิจัยเขาบอกว่า ได้ผลิตวางขายกำลังจะวางขายอย่างเป็นทางการในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับราคาคือประมาณ31ดอลลาร์สำหรับปริมาณ60มิลลิลิตรตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,000 บาทนะครับและถ้าเป็นขนาดใหญ่ขึ้นมาคือ200มิลลิลิตรเนี่ยราคาจะประมาณ87ดอลลาร์หรือ 2,800 บาทแต่ถ้าแบบใครที่บ้านใหญ่มากนะครับมีโรงจอดรถเยอะๆหรือว่ามีอาคารโรงงานใหญ่ๆนะฮะ อยากจะใช้แบบหลายๆเป็นพันๆมิลลิลิตรเขาบอกว่าต้นทุนในการฉีดเนี่ยจะตกประมาณ 2,500 ถึง 6,000 ดอลลาร์ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ 80,000 ถึง 200,000 บาทนะฮะ
อือหือ
สำหรับการฉีดยาฆ่าเชื้อแต่ต้องคิดนะว่าอยู่ได้ถึง90 วันนะฮะ3 เดือนเลย ก็นะฮะก็เป็น อีกหนึ่งนวัตกรรมหรือว่าหนึ่ง ผลิตภัณฑ์ที่หลายๆประเทศหลายๆบริษัทตอนนี้ก็พยายามที่จะผลิตออกมา ในช่วงที่กำลังเกิดการระบาดนะครับ
ค่ะ อันนี้ลองพูดเล่นๆเกี่ยวกับ สถานการณ์ในสหรัฐอเมริกาบ้าง อันนี้ขออนุญาตแชร์ให้ฟังกันนิดนึง เพราะว่าตอนนี้ค่ะสเปรย์ฆ่าเชื้อหรือว่า
ครับ
disinfectant spray เนี่ยก็คือเป็นของที่ทุกคนก็คือจะต้องมี ตอนนี้ก็คือเป็นของที่ในซูเปอร์มาร์เก็ตตามร้านสะดวกซื้อต่างๆเนี่ยค่ะ ก็คือ เรียกว่าได้ว่าหมด shelf ไปแล้ว กระป๋องหนึ่งค่ะที่อเมริกานี่จะตกประมาณ 5-6 ดอลลาร์ หรือว่าประมาณ
อืม
150-180 บาท
ครับ
แล้วก็ 1 กระป๋องเนี่ยน่าจะใช้ได้ประมาณ 3 สัปดาห์ อันนี้ก็ต้องมาบวกลบคูณหารกันว่า 1 กระป๋องที่ใช้ได้ 3 สัปดาห์เนี่ยเทียบกับสเปรย์ของทางฮ่องกงที่คุณทรงพจน์บอกที่ถึงจะเหมือนจะราคาจะสูงกว่าเยอะ แต่ว่าฉีดทีเดียวก็คืออยู่ได้ไปเลย 3 เดือน ว่าแบบไหนจะคุ้มกว่ากัน
ครับ
แต่ว่าแน่นอนถ้าออกมาไม่ว่าจะราคาเท่าไหร่ดิฉันเชื่อว่า หมดตลาดอย่างรวดเร็วแน่นอนค่ะ เพราะว่าเป็นของที่เรียกว่าตอนนี้เป็นของที่ in demand มากๆเลย ค่ะคุณนิติการคะพอพูดถึงเรื่องของฆ่าเชื้อเนี่ยปกติเราก็จะนึกถึงของสะอาดๆเนาะอย่างสเปรย์ฆ่าเชื้อ
ครับ
แต่ว่าล่าสุดค่ะเหมือนได้ยินมาว่ามีนวัตกรรมอย่างหนึ่งที่เหมือนจะเรียกว่าเอาของสกปรกมาสู้กับเชื้อโรคไวรัสหรือเปล่าคะ
อันนี้ให้ใช้เป็นการว่าวิถีชาวบ้านดีกว่านะคะเพราะว่าหลายๆคนพยายามที่จะคิดเทคโนโลยีอะไรขึ้นมาเพื่อลดการแพร่ระบาดของโควิด-19
โอเค
แต่ไปดูที่สวีเดน ซึ่งก็สร้างเรื่องโดดเด่นกันอีกแล้ว เป็นเมืองเล็กๆนะคะ ทางตอนใต้ของสวีเดน เป็นย่านมหาลัยนี่แหละ เขาใช้วิถีชาวบ้านเลย นำมูลไก่มาช่วยลดการแพร่ระบาด แล้วช่วยยังไง ทีนี้เขาบอกว่าให้นำมูลไก่เนี่ยไปหยอดตามจุดต่างๆนะ เห็นเป็นภาพเลย ไปหยดตามสวนสาธารณะต่างๆทั่วเมือง เขาบอกว่าไม่อยากให้คนเข้าไปนั่ง นึกออกไหม เวลาคุณ
อา
จะไปนั่งเก้าอี้หรือนั่งพื้นแล้วเจอมูลสัตว์นกอะไรต่างๆเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่าไม่โอเคละ เราไม่ไปดีกว่านะคะ ทางสวีเดนเขาก็คิดแบบนี้ เพราะว่าเขาต้องการจะลดการชุมนุมของผู้คนที่จะพยายามไปจัดปิกนิก หรือไปพักผ่อนหย่อนใจ
<chuckles> อ๋อ
เนื่องจากว่า มีเทศกาลประจำปีนะคะ เขาเรียกว่า Walpurgis Night ซึ่งมีขึ้นในวันที่ 30 เมษายนของทุกปี งานนี้เนี่ยมันมีอยู่ว่าคือเขาต้องการจะเฉลิมฉลอง จัดปิกนิก จัดปาร์ตี้ บางคนก็ไปใหญ่ก่อกองไฟกันเลยนะคะ เพราะงั้นถ้าคุณจะมาเฉลิมฉลองตอนนี้ก็คงจะไม่ไหว นายกเทศมนตรีของเมืองลุนด์ค่ะ ฟิลิปแซนเบิร์ก บอกว่าทุกปีเนี่ยจะมีคนมาทำกิจกรรมลักษณะนี้ในเมืองประมาณ 30,000 คนทีเดียว และปีนี้มีโควิด-19 เพราะงั้นคงจะเป็นไอเดียที่ไม่ดีนักนะคะ ถ้าจะมารวมตัวกัน ทีนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจเพราะว่า ที่ผ่านมาเนี่ยสวีเดนจะใช้วิธีที่เหมือน soft method นะคะในการรับมือก็คือ
อือฮึ
ใช่ค่ะ
เน้นความร่วมมือมากกว่าการบังคับใช้มาตรการที่ค่อนข้างจะรุนแรงหรือว่าบังคับให้ประชาชน social distancing เนี่ยจะไม่เห็นจากสวีเดนโดยกรณีนี้เนี่ยทางรัฐบาลสวีเดนก็บอกว่าขอความร่วมมือนะอย่าไปปิกนิกอย่าไปก่อกองไฟกันแต่ถามว่าห้ามกิจกรรมนี้ไหมก็ไม่ได้ห้ามนะคะทีนี้ตัวเลขล่าสุดของสวีเดนเนี่ยผู้ติดเชื้ออยู่ที่ 21,000 คนแล้วก็เสียชีวิตไปแล้ว 2,500 คนนะคะก็น่าติดตามว่าสวีเดนจะมีวิธีอะไรที่เป็นข่าวกันแบบนี้ได้อีกหรือเปล่าค่ะ
ค่ะก็
ก็ถือว่าเป็นวิธีที่ soft นะ
ซอฟต์มากนะ
soft ไม่ได้บอกว่าคนห้ามไปไงแต่ว่าเอา
ไปได้แต่ว่า
จัด
<chuckles> ไป
เจอ
เอาไป
ได้ <chuckles>
ความเสี่ยงว่าจะนั่งทับมูลไก่เอง
กระจายทุกที่เลยคนก็เลยกลายเป็นว่าคนก็อาจจะไม่อยากออกไปเองก็ถือว่ายัง soft อยู่
<chuckles> ซอฟต์มากเป็นของเหลวแล้วมั้งเนี่ย
อ่านข่าวนี้ได้กลิ่นลอยมาเลยค่ะ
<chuckles>
ค่ะขอบคุณคุณทรงพจน์และคุณนิติการนะคะวันนี้ที่มาเล่าสู่กันฟังเรื่องต่างๆตั้งแต่เรื่องวัคซีนยันมูลไก่ให้ฟังกันก็ขอบคุณท่านผู้ฟังเพจทุกท่านด้วยค่ะนอกจากทางเพจ Facebook ของเรานะคะก็สามารถติดตามได้ทางเว็บไซต์ www.voathai.com และทาง YouTube และ Instagram ของทาง VOA Thai ได้เช่นกันค่ะวันนี้เราทั้ง3คนก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วนะคะรักษาสุขภาพกันในวันแรงงานแห่งชาติด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ่ะ
<chuckles> ยังอัดอยู่
<chuckles>
กดผิดอีกแล้วไม่เป็นไร